โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ก็สำหรับรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมมาสายกว่าทุกทีนิดนึงเพื่อนๆ <laughs> เพราะช่วงนี้นะครับ เอาจริงผมขอโทษมากๆเลยนะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งมากนะครับ แล้วประเด็นคือเกมที่ผมเล่นหลายเกมเนี่ยมันอัปเดตพร้อมๆกันหมดเลยนะ แล้วผมเนี่ยก็ไม่สามารถแยกทำคลิปทุกเกมได้พร้อมๆกันนะ มันก็ต้องไล่ไปทีละเกมทีละคลิปนะครับ มันก็เลยทำให้รอบนี้ผมก็ไม่ได้มาเปิดตัวละครตั้งแต่ day one นะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับ ผมก็ขอเตือนเพื่อนๆนิดนึงสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับ หรือสายไวรัลเอาจริงผมเตือนทุกคลิปทั้ง <laughs> ก่อนที่ตู้จะเข้า แล้วก็ตู้เข้าเนี่ยผมก็เตือนนะ เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบเปิดนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆพยายามหารีวิว ข้อดีของตัวละครเนี่ยให้มันถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจเปิดนะครับ เพราะในซีซั่นนี้มันยังเหลือตัวละครที่ยังไม่เข้าตู้เนี่ยเพื่อนๆอีก สาม ตัวเลยนะครับ และถึงแม้ว่า เราอาทิตย์หน้าเนี่ย ไอ้ quest หลักชัยซีซั่นนะครับ ตรงนี้มันจะแจกตั๋วสลับระดับตัวละครเกรด S ของซีซั่นก็ตามนะครับ แต่ไอ้ตั๋วนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะ มันมีเพียงแค่ตั๋วเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆจะมีโอกาสใช้ได้แค่ครั้งเดียว มันเลยเป็นอะไรที่ต้องคิดมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้ตั๋วอันนี้นะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ตั๋วระดับ S นะครับ ตั๋วระดับ A ด้วยเหมือนกันนะครับ และสำหรับ Hodgkin ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรีบเปิดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่เล่นซีซั่นตั้งแต่แรกนะครับ มันเริ่มเข้าสู่จุดอิ่มตัวของซีซั่นนะครับ กิจกรรมคอนเทนต์ที่มันต้องแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ย มันไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วนะ มันจะเหลือพวกกิจกรรมถาวรนะครับ อย่างเช่นบอสเดนฝันนะครับ พี วี พี แล้วก็พวกคอนเทนต์กิลนะครับ อย่างกิลยิ่งใหญ่หรือว่ากระดานจำลองศึก และต่อให้เพื่อนๆเปิด Hodgkin ไปเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทำประโยชน์อะไรให้กับเพื่อนๆมากมายขนาด ค่าตัวของ Hodgkin ในตอนนี้นะ ยังมีเวลาเหลือคิดอีกเยอะนะครับ เพราะตู้ Hodgkin เนี่ยมันอยู่นาน สาม สัปดาห์นะ อ่ะโอเคก็มา เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ดีกว่า แน่นอนว่าคลิปนี้ผมก็จะสุ่ม Hodgkin ให้ถึงระดับ เลอเลิศ plus เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Hodgkin ตัวนี้เนี่ยผมจะเกลืออีกหรือเปล่านะครับ ก็บอกเลยว่าเกลือไม่เกลือเนี่ยมันวัดที่เปิด Hodgkin ออกก่อนการันตีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันออกก่อนสักสองตัวเนี่ยผมถือว่าไม่เกลือนะ แต่ถ้ามันออกแบบหนึ่งตัวหรือไม่ออกเลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมจะถือว่าเกลือนะเพื่อนๆ อ่ะโอเคก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุยวันนี้ก็เลยดีกว่า ก็สำหรับโอกาสออกนะครับ เช็คอีกทีนึง โอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันคือรวมการันตีแล้วนะ ถ้าโอกาสออกเฉยๆนะครับ ไม่นับการันตีเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ไปแป๊บนึงนะ ผมขอเช็คฮีโร่ระดับ A อีกทีหนึ่งก่อนมันจะมีตัวใกล้ตันแล้วเพื่อนๆอ่ะลุง ulmus นะครับอย่างเงี้ยผมขาดอีกสี่เศษใช่ป่ะแล้วก็มีใครอีกไหมไม่มีนะอ๋อมีนี่ น้องซิวิน่านะครับขาดอีกเก้าเศษโอเค น่าจะไม่มีปัญหาแหละมาลุยเลยครับ
俺が最強の船長だ。
เอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมีตั๋ว Hodgkin สี่สิบใบนะครับแล้วก็ตั๋วแดงอีกหนึ่งร้อยนะ ถ้ามันอยู่ในนี้ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ มาโอ้โหไม่ได้เปิดนานนะครับสองอาทิตย์เต็มๆป่ะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับหนึ่งม่วงนะ เฮ้ยต้องบอกว่าอันนี้นี่คือเกรดมาตรฐานของ AFK Journey เลยเพื่อนๆก็ถ้าเขามีให้ส่ง feedback นะอย่างแรกที่ผมจะบอกเลยเนี่ย <laughs> เพิ่ม rate ครับจริงๆมาสาม สอง หนึ่งไปครับ โอเคม่วงสองนะครับกับ <laughs> น้องชิปปี้อัศวินเก่ารักของเรานะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับคือถ้ามันมาม่วงสองเนี่ยโอกาสที่มันจะออกชิปปี้เนี่ยมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆจริงๆสำหรับ ไอ ดี ผมนะไม่รู้เป็นอะไร สามสิบครับ โอเคนั่นไงเห็นไหม ไม่เข้าใจอ่ะทำไม <laughs> ทำไมมันต้องเป็นไอชิปปี้เนี่ย อ่ะไม่เป็นไรรอบนี้ลุง ulmus นะครับแล้วก็สุดท้ายการันตีครับ ไปครับ เรียบร้อยนะครับโอ้โหการันตีหนึ่งตัวนะไม่มีม่วงแถมมาด้วย ก็เดี๋ยวมาดูฉากเปิดตัวหน่อยละกัน โหโคตรเท่เห็นข้างหลังก็เท่แล้วอะ
力こそ全て。
เออมีเพียงพลังอำนาจที่เอาชนะได้ทุกอย่าง เรียบร้อยครับ Hodgkin เกตโตะนะครับตัวแรก เฮ้ยเราต้องใช้กี่ตัวนะ ผมต้องใช้เท่าไหร่สิบสองตัวป่ะถ้าจำไม่ผิด
俺が最強の船長だ。
โอเคก็ตอนนี้ตั๋วเขียวหมดแล้วนะครับก็สำหรับ Hodgkin เนี่ยรู้สึกว่ามันต้องใช้เท่าไหร่แปดตัวเออแปดตัวไม่ใช่สิบสองนะ โอเคมาเดี๋ยวเราลุยต่อเลยครับสาม สอง หนึ่งไปครับ ตอนนี้เราได้หนึ่งแล้ว ขาดอีกเจ็ดครับ เดี๋ยวผมน่าจะจัดแพ็คเด้งด้วยแหละ โอเครอบนี้ม่วงสาวนะครับโอ้โหเมื่อกี้ตกใจมันหน่วงนิดนึงนึกว่าจะได้สีทองเลยนะ โอเคไม่ได้นะครับเดเมียนกับไวเปอเรียนนะครับไปครับ เรื่อยๆเลยครับคลิปนี้โอเคม่วงหนึ่งนะครับ โอ้สุดแสนเกลือ มาฮึบ โอเคม่วงสองนะครับ ไม่ก็ไอชิปปี้เก่ารักผม มาเยอะจัดนะเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงตอนนี้เนี่ยมาก่อนก็ได้เพื่อนๆไม่เป็นไร เฮ้ย อันนี้ได้ปะหรือว่าการันตีวะ เอาจริงผมจำไม่ได้อะ โอเค Hodgkin ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย ผมจำไอ้นี่ได้อยู่โอเค
俺が最強の船長だ。
การันตีเพื่อนๆ <laughs> คือถ้ามันเป็นลงท้ายด้วยสองเนี่ย คือการันตีครับ อ่ะ ไปต่อครับ โอ้โห ตกใจนะ ตกใจ ตอนนี้ใช้ตัวแดงแล้วนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับ ม่วงหนึ่ง เฮ้ย เป็นเกมที่สุ่มแล้วเหนื่อยอ่ะ เกมเนี้ย เฮ้ย โอเค โอ้โห ต้องให้บ่นมาแล้ว ขอบคุณครับ lilith อ่ะ ไปเลย
私と一緒に踊りたい人いるかな？
เซนเซทราเซทราน่านะครับ นี่ Hodgkin ต้องขอดูหน่อย เอาจริงเราต้องให้เขาเรียกว่าอะไร ให้เวลาเขาหน่อยครับ <laughs> อุตส่าห์ออกมานะ เออ อันนี้ออกก่อนด้วยเพื่อนๆ ยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบโล อ่ะ ตัวแรกมาแล้วนะครับ โอ้โห แพ็คเด้งนะ อ่ะ ไปครับ อ้าว โอเค เพชรผมไม่พอเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปจัดนะครับ เดี๋ยวต้องไปจัด ตอนนี้ไม่ได้
俺が最強の船長だ。
เดี๋ยวเปิดให้จบก่อน ถ้าบอกว่าเดี๋ยวผมต้องเปิดเหลือทิ้งไว้หนึ่งตัวนะ ตอนนี้ได้มาสามใช่ป่ะ มันขาดอีกสามตัว ขาดอีกสามตัว ไปครับ ขาดอีกสามตัว มา โอเค ม่วงสองนะครับ ตอนนี้เป้าหมายแล้วเนี่ยคือออกก่อนการันตีอีกครั้งหนึ่งคือจบนะ เฮ้ย โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห Hodgkin เดี๋ยว
力こそ全て。
my god โอ้โห ผม ผมต้องเปิดพารากอนให้เลยไหมเนี่ย ผมต้องเปิดถึงระดับเขาเรียกว่าอะไรดีเลิศป่ะ ต้องเปิดดีเลิศให้เขาเลยไหมอ่ะ อุตส่าห์ออกมาดีจัดเลยนะ
俺が最強の船長だ。
มา ไปต่อเลยครับ ขาดอีกสองตัวนะครับ สองตัว เฮ้ย หรือผมต้องเปิดถึงดีเลิศวะเนี่ย โอเค ม่วงสองนะครับ โอ้โห รู้สึกแบบคึกคักเลยตอนเนี้ย <laughs> คึกคักเลยเพื่อนๆ ว่า ฮึบ โอเค ม่วงหนึ่งนะครับ อันนี้ยี่สิบนะ เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้ตั๋วผมหมดแล้วนะครับ
俺が最強の船長だ。
ก็ต่อไปก็จะเป็นเพชรละ ไม่เป็นไร ลุยเลยครับ ขาดอีกสองตัว ขาดอีกสองตัว ได้ไหม อันนี้ไม่ใช่การันตีนะ โอเค อันหน้าเนี่ยรู้สึกการันตีแล้วครับ ใช่ไหม ขอ ขอดูหน่อย
俺が最強の船長だ。
อ่า นี่ครับหนึ่งครั้งนะไปเลย มา สองตัว จบเลย สองตัวปุ๊บจบเลยนะ โอเค ตัวเดียวครับ ไม่เป็นไร มาแล้วนะครับ Hodgkin ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เอาจริงตอนนี้ผม happy แล้วเพื่อนๆ happy มาก
力こそ全て。
<laughs> โอ้โห มาสองก่อนการันตีนี่คือ happy มากนะ จริงๆเกมเนี้ย ไม่ขออะไรเลยครับจริงๆ
俺が最強の船長だ。
ตอนนี้ ขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ อีก สามสิบเอ็ด ครั้งการันตี มา ได้ไหม ครั้งที่หนึ่ง มาเหอะ เฮ้ย โอเค my god
ゲットを教えてくれ。
เดี๋ยวนะวันนี้ดวงดีจัดอะเอาไงดีวะเนี่ยผมควรกดต่อเลยไหมอะ เฮ้ยจะบอกว่าดวงดีๆแบบนี้นี่คือไม่มีบ่อยๆนะเพื่อนๆ <laughs> คือแรมากนะครับแรโคตรๆเลยนะเกมเนี้ย my god โหน้ำตาจีไหล เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยฮอตกินคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยมา
俺が最強の船長だ。
เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะครับว่าถูกจริงหรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าฮอตกินนี่เปิดเพิ่มได้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยหรือผมขาดเยอะวะ ผมน่าจะคำนวณผิดแน่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวลองนะครับตำนานนะ โอเคตำนานบวก เฮ้ยไม่พอว่ะน่าจะขาดอีกสองตัวแน่เลย เทพนิยายนะครับ เฮ้ยขาดสองหรือขาดสี่วะเนี่ย เทพนิยายบวก เก่ารักอันเดสผมหมดเลย ฮึบ โอเคขาดอีกสองครับเท่ากับว่าผมขาดหนึ่งนะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะซื้อแพ็คอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบอัดให้จบ <laughs> แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปจัดแพ็คนะมาอีกหนึ่งตัวครับฮึบ ขอก่อนการันตีไป ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วฮอตกินมา โอเคไม่ได้นะครับตกใจตกใจ น้องโคโค่นะไปครับ เออมันต้องออกแบบเนี้ยคือถ้ามันออกแบบนี้แล้วมันจะแบบมีไฟไงรู้สึกแบบอยากเล่นนะครับถ้ามันเกลือๆเนี่ยมันจะแบบโอเคเปิดเสร็จปุ๊บปิดนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้เคลียร์ daily พอ โอเคม่วงสามโอ้โหเก่าลักสองนะครับ อ่ะไม่เป็นไรต่อไปการันตีครับผมโอเคคลิปนี้โอเคแล้วออกมาสามตัวก่อนการันตีนี่คือสุดยอดเพื่อนๆสุดยอด โอเคเรียบร้อยครับอันนี้คือการันตีนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ไปให้เขาผมให้เวลาเขาเต็มเลย full time เลย full time มาฮอตกิน เรียบร้อยเดี๋ยวผมขอลองเอาไปทดสอบก่อนนะครับถ้าตัวละครมันดู work หรือว่ามี potential เนี่ยผมอาจจะมาเปิดอีกรอบก่อนที่ตู้จะออกนะปลดไประดับดีเลิศนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบดูไม่ค่อย work เนี่ยก็อาจจะทิ้งไว้ที่เลอเลิศ plus แค่นี้ก่อนนะ โอเคเรียบร้อยครับฮอตกิน โอเคครับก็สำหรับคลิปสุ่มกาชาหาฮอตกินปลดเลอเลิศ plus วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ตัดสินใจจะสุ่มฮอตกินตัวนี้นะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสุ่มออกไวๆแล้วก็ออกเยอะๆนะครับยิ่งกว่าผมไปเลยนะก็ในส่วนของรีวิวฮอตกินนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเสร็จวันไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าผมจะพยายามรีบเข็นให้เสร็จให้เร็วที่สุดแล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับง่ายๆเลยเพียงแค่กดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับแค่นี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
だけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。